สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของตลาด Forex หรือ Foreign Exchange Market ซึ่งเป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีสภาพคล่องสูงสุด ด้วยมูลค่า การซื้อขาย Trading Volume สูงมาก เฉลี่ย 7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน มากกว่าตลาดหุ้นทั่วโลก และตลาดอื่นๆ รวมกันเสียอีก โดยผมจะจัดทำเป็นซีรีส์การเงิน ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆ เข้าใจภาพรวมทั้งหมด และสามารถนำไปต่อยอดการเทรดได้จริงในตลาด ตลาด Forex Foreign Exchange Market หรือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ คือตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เปิดให้มีการซื้อขายและแลกเปลี่ยนสกุลเงินระหว่างประเทศ เทรดเดอร์ นักลงทุน ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารกลาง บริษัทข้ามชาติ และกองทุนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับค่าเงิน มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยกว่า 7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน ข้อมูลล่าสุดจาก BIS ใหญ่กว่าตลาดหุ้นและตลาดสินทรัพย์อื่น ๆ รวมกัน มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจโลก เพราะทุกการค้าระหว่างประเทศต้องมีการแลกเปลี่ยนเงินตรา ลักษณะเฉพาะของตลาด Forex 1. ตลาดไร้ศูนย์กลาง Decentralized ไม่มีตลาดกลางแบบตลาดหุ้น แต่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครือข่ายธนาคารและโบรกเกอร์ทั่วโลก 2. เปิดตลอด 24 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ ครอบคลุมทุกโซนเวลา ซิดนีย์ โตเกียว ลอนดอน นิวยอร์ก 3. สภาพคล่องสูงมาก สามารถเปิดปิดออเดอร์ได้อย่างรวดเร็ว 4. การเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง สามารถทำกำไรได้ทั้งตอนค่าเงินแข็งและอ่อน 5. Leverage การใช้เงินกู้ยืมเพื่อเพิ่มขนาดการเทรดทำให้สามารถใช้เงินน้อยเพื่อซื้อขายสินทรัพย์ที่มีราคาสูงได้อย่างเช่น ทองคำ ผู้เล่นหลักในตลาด Forex มีอยู่ 4 กลุ่มคือ 1. ธนาคารกลาง เช่น Fed ECB BOJ ซึ่งกำหนดนโยบายการเงินและแทรกแซงค่าเงิน 2. ธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินทำธุรกรรมให้ลูกค้าและเก็งกำไร 3. กองทุนและบริษัทข้ามชาติ บริหารความเสี่ยงด้านค่าเงิน และกลุ่มสุดท้าย นักลงทุนรายย่อย Traders นั่นคือพวกเรานั่นเอง เข้ามาเก็งกำไรผ่านโบรกเกอร์ออนไลน์ ดังนั้นตลาด Forex ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนในการทำกำไรจากการเคลื่อนไหวของค่าเงิน แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงสูงที่ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ
ตลาด Forex เปิดช่วงเวลาไหนบ้าง Forex Trading Session ตลาด Forex เปิดตลอด 24 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ ครอบคลุมทุกโซนเวลา ซิดนีย์ โตเกียว ลอนดอน นิวยอร์ก 1. Sydney Session ซิดนีย์เปิดเวลาตี 5ถึงบ่าย 2 โมง เวลาไทย เป็นจุดเริ่มต้นของสัปดาห์การเทรด เปิดเช้าวันจันทร์ สภาพคล่องยังไม่มาก เพราะเป็นช่วงต้นวัน 2. Tokyo Session ตลาดเอเชีย เปิดเวลา 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง เวลาไทย ศูนย์กลางคือ โตเกียว ฮ่องกง สิงคโปร์ สภาพคล่องสูงขึ้น โดยเฉพาะคู่เงินที่เกี่ยวข้องกับ JPY AUD NZD เวลา 6 โมงเช้าถึง 9 โมง ซิดนีย์ซ้อนกับโตเกียว เป็นช่วงที่ตลาดเริ่มคึกคัก 3. London Session ตลาดยุโรป เปิดเวลาบ่าย 2 โมงถึง 5 ทุ่ม เวลาไทย ศูนย์กลางการเงินที่ใหญ่ที่สุด มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดของโลก คู่เงิน EUR GBP CHF เคลื่อนไหวแรง ช่วงบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 ลอนดอนซ้อนกับโตเกียว จะเป็นช่วงที่ตลาดผันผวน 4. นิวยอร์ก Session ตลาดอเมริกา เปิดเวลา 1 ทุ่มถึงตี 4 เวลาไทย สภาพคล่องสูงมาก โดยเฉพาะคู่เงินที่มี USD ช่วง 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ลอนดอนซ้อนกับนิวยอร์ก เป็นช่วงที่ตลาดคึกคักสูงสุด สภาพคล่องสูงที่สุด
ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ Commodities คือการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีมูลค่าในตลาดโลก เช่น โลหะมีค่า อย่างทองคำ เงิน แพลทินัม พลังงาน เช่น น้ำมันดิบ WTI Brent ก๊าซธรรมชาติ สินค้าเกษตร พวกข้าวโพด กาแฟ ถั่วเหลือง และน้ำตาล ขับเคลื่อนโดยอุปสงค์อุปทาน ภาวะเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ และสภาพอากาศ ในหลายโบรกเกอร์ Commodities ถูกนำมาให้เทรดควบคู่กับ Forex บนแพลตฟอร์มเดียวกัน เพราะใช้ระบบ CFD หรือ Contract for Difference คู่ที่นิยม เช่น XAU USD หรือคู่ทองคำดอลลาร์ ถูกจัดให้อยู่ในหมวด Forex Platform ด้วย
คู่เงินหลัก Major Pairs คู่เงินหลักมีทั้งหมด 7 คู่ ซึ่งประกอบด้วย USD คู่กับสกุลเงินหลักของโลก 1. USD EUR หรือคู่ยูโรดอลลาร์สหรัฐ คู่ที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลก สะท้อนเศรษฐกิจยุโรปและสหรัฐ 2. GBP USD หรือคู่ปอนด์สเตอร์ลิงดอลลาร์สหรัฐ คู่ที่นิยมเรียกว่าเคเบิลมีความผันผวนสูง เหมาะกับ Day Trader 3. USD JPY หรือคู่ดอลลาร์สหรัฐเยนญี่ปุ่น คู่เงินที่ได้รับอิทธิพลจากนโยบายการเงินของเฟดและ BOJ มักเคลื่อนไหวแรงช่วงโตเกียวและนิวยอร์ก Session 4. USD CHF หรือคู่ดอลลาร์สหรัฐฟรังก์สวิส ฟรังก์สวิสเป็น Safe Haven Currency มักถูกใช้ป้องกันความเสี่ยงในช่วงตลาดผันผวนสูง 5. USD CAD หรือคู่ดอลลาร์สหรัฐ ดอลลาร์แคนาดา ได้รับอิทธิพลจากราคาน้ำมัน เนื่องจากแคนาดาเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ 6. AUD USD หรือคู่ดอลลาร์ออสเตรเลีย ดอลลาร์สหรัฐ ได้รับอิทธิพลจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ commodities เช่น ทองแดง ถ่านหิน แร่เหล็ก 7. NZD USD หรือคู่ดอลลาร์นิวซีแลนด์ ดอลลาร์สหรัฐ ได้รับอิทธิพลจากการส่งออกสินค้าเกษตร และนโยบายการเงินของ RBNZ
การขึ้นลงของราคา คู่เงินแข็งค่า อ่อนค่า โครงสร้างคู่เงินทุกคู่ใน Forex Currency Pair ประกอบด้วย 2 สกุลเงิน คือตัวหน้า Base Currency ค่าเงินหลัก ตัวหลัง Quote Currency ค่าเงินอ้างอิง เช่น ยูโรต่อ USD เท่ากับ 1.10 หมายความว่า 1 ยูโร เท่ากับ 1.10 ดอลลาร์ ถ้าราคาขึ้น แสดงว่า Base Currency แข็งค่า ตัวอย่าง ยูโร USD ขึ้นจาก 1.10 เป็น 1.20 แปลว่า ยูโรแข็งค่าขึ้น ต้องใช้ดอลลาร์มากขึ้นเพื่อแลก 1 ยูโร หรือดอลลาร์อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับยูโร ถ้าราคาลง แสดงว่า Base Currency อ่อนค่า ตัวอย่างยูโรต่อ USD ลงจาก 1.10 เป็น 1.00 แปลว่า ยูโรอ่อนค่าลง ใช้ดอลลาร์น้อยลงในการแลก 1 ยูโร หรือดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับยูโร ปัจจัยที่กระทบค่าเงิน ข่าวเศรษฐกิจ ถ้าประเทศออกตัวเลขเศรษฐกิจดี ดอกเบี้ยสูงขึ้น เงินเฟ้อต่ำ ค่าเงินมักจะแข็งค่า แต่หากเศรษฐกิจอ่อนแอ ดอกเบี้ยลดลง มีวิกฤตการเมือง ค่าเงินมักจะอ่อนค่า นอกจากนี้ยังมีตัวชี้วัดอย่าง Dollar Index หรือ DXY ถ้าดัชนี DXY แข็ง ค่าเงิน USD จะแข็งค่าเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินหลัก ถ้า DXY อ่อนค่า เงิน USD ก็จะอ่อนตามไปด้วย
ข่าวและตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ นโยบายการเงินและอัตราดอกเบี้ย interest rate decisions ออกโดยธนาคารกลาง เช่น Fed ECB BOJ BOE การปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางเหล่านี้ มักส่งผลให้ค่าเงินประเทศนั้นๆ แข็งค่าขึ้น นักลงทุนแห่ถือเพื่อรับดอกเบี้ยสูงกว่า ในทางกลับกัน หากธนาคารกลางลดดอกเบี้ยลง ค่าเงินมักอ่อนค่า เช่น เฟดปรับดอกเบี้ยสูงขึ้น นักลงทุนและสถาบันจะหันมาถือดอลลาร์มากขึ้น เนื่องจากดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินสำรองหลักของโลก World Reserve Currency คิดเป็นกว่า 60%ของทุนสำรองทั่วโลก มักแข็งค่าขึ้นเมื่อเฟดขึ้นดอกเบี้ย ทำให้สกุลเงินที่เป็นคู่เทียบ USD อ่อนค่าลงทันที รวมถึงสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงอย่างทองคำและบิตคอยน์ด้วย 2. รายงานการประชุมธนาคารกลาง และคำแถลงประธาน FOMC Statement ECB Press Conference ทุกคำพูดของประธานธนาคารกลาง เช่น เจโรม พาวเวล คริสติน ลาการ์ด สามารถทำให้ตลาดแกว่งแรง สิ่งที่นักลงทุนโฟกัส คือคำใบ้เรื่องขึ้นและลดดอกเบี้ย 3. ตัวเลขเงินเฟ้อ Inflation Data CPI PPI Core CPI หากเงินเฟ้อสูง ธนาคารกลางมักจะปรับดอกเบี้ยสูงขึ้น ส่งผลให้ค่าเงินแข็งค่ามากขึ้น ในทางกลับกัน เมื่อเงินเฟ้อต่ำลง ธนาคารกลางมักจะปรับลดดอกเบี้ยลง ส่งผลให้ค่าเงินอ่อนค่าลง 4. ตัวเลขการจ้างงาน Employment Data โดยเฉพาะ Non-Farm Payrolls NFP ของสหรัฐ ประกาศทุกศุกร์แรกของเดือน ตัวเลขนี้เขย่าตลาดแรงที่สุด ตัวเลขดีเป็นตัวชี้วัดหรือสนับสนุนว่าเศรษฐกิจเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่า หากตัวเลข NFP ต่ำ ดอลลาร์จะอ่อนค่า 5. GDP Gross Domestic Product เป็นตัวสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจประเทศ หาก GDP โตเกินคาดการณ์ค่าเงินจะแข็งค่า ในทางกลับกัน หาก GDP ต่ำกว่าคาด ค่าเงินจะอ่อนค่า 6. ดัชนีภาคการผลิตและบริการ PMI ISM Manufacturing and Services Index ตัวชี้วัดภาคธุรกิจที่บอกถึงแนวโน้มเศรษฐกิจ หากสูงกว่า 50 เท่ากับเศรษฐกิจขยายตัว ส่งผลให้ค่าเงินแข็ง หากต่ำกว่า 50 เท่ากับเศรษฐกิจหดตัว ส่งผลให้ค่าเงินอ่อนค่า 7. ดุลการค้าและดุลบัญชีเดินสะพัด Trade Balance Current Account หากประเทศส่งออกมากกว่านำเข้า ค่าเงินมักจะมีแนวโน้มแข็งค่า ในทางตรงกันข้าม หากประเทศขาดดุลการค้า คือมีการนำเข้าสินค้าหรือบริการมากกว่าการส่งออก จะกดดันค่าเงินให้อ่อนค่า 8. ตัวเลขยอดค้าปลีก Retail Sales สะท้อนกำลังซื้อของผู้บริโภค หากสูงกว่าคาดการณ์มักส่งผลให้ค่าเงินแข็งค่า และหากต่ำกว่าคาดการณ์มักส่งผลให้ค่าเงินอ่อนค่า 9. ข่าวการเมืองและเหตุการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics เช่น สงคราม การเลือกตั้ง Brexit การรัฐประหาร ทำให้ค่าเงินผันผวน โดยเฉพาะเงินสกุล Safe Haven USD JPY CHF นอกจากนี้ยังส่งผลให้สินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง อย่างทองคำ หรือแม้แต่สกุลเงินดิจิทัลอย่างบิตคอยน์เอง ราคาพุ่งสูงขึ้น แล้วเราจะดูข้อมูลข่าวหรือตัวเลขเศรษฐกิจได้จากที่ไหน เพื่อนๆ สามารถดูได้ฟรีจากเว็บไซต์ investing.com ในหน้าปฏิทินเศรษฐกิจ หรือเพื่อนๆ สามารถพิมพ์ค้นหาใน Google ด้วยคำว่า ปฏิทินเศรษฐกิจ
ข่าวเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการวิเคราะห์ หรือสนับสนุนการตัดสินใจในการเทรดได้ ไม่ควรใช้เป็นเกณฑ์เดียวในการตัดสินใจเข้าเทรด ยกเว้นคนที่เทรดข่าวเป็นหลัก บางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากกับข่าว เพราะเทรดสั้นมาก แต่ผมแนะนำว่าให้ดูเพื่อระมัดระวัง หรือหลีกเลี่ยงการเทรดในช่วงที่มีข่าวจะดีกว่า เช่น อาจจะงดเทรดก่อนข่าวออก 30 นาที หรือทำการเทรดหลังข่าว 30 นาที จะทำให้การเทรดของเราปลอดภัยมากขึ้น เพราะช่วงข่าวออกจะมีการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรงและผันผวนสูง ในหน้าปฏิทินเศรษฐกิจ เพื่อนๆ จะเห็นสัญลักษณ์รูปดาว ซึ่งเป็นระดับคาดการณ์ความผันผวน 1 ดาวเท่ากับผันผวนต่ำ 2 ดาวเท่ากับผันผวนปานกลาง และ 3 ดาวเท่ากับผันผวนสูง ระดับ 2-3 ดาว ควรเลี่ยงเทรดจะดีที่สุดครับ หรืออาจจะสังเกตดูหน้างาน หากกราฟเริ่มเคลื่อนไหวผิดปกติ เช่น มีไส้ยาวๆ พุ่งรุนแรง อาจจะมีข่าวอะไรบางอย่างนอกเหนือปฏิทินที่เราไม่รู้ เราอาจจะงดเข้าออเดอร์ หรือปิดออเดอร์ที่เทรดออกไปก่อน เพื่อดูสถานการณ์
ก่อนไปกันต่อสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครบัญชีเทรด สามารถสมัครผ่านลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ เพื่อนๆจะได้รับโบนัสฟรี 30 ดอลลาร์สำหรับเทรดโดยไม่จำเป็นต้องฝากเงิน ไม่มีความเสี่ยง หรือจะฝึกเทรดผ่านบัญชีทดลองก็ได้เช่นเดียวกัน
การเทรดหรือการเก็งกำไรในตลาด Forex การเทรดคือการซื้อขายสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆ เช่น หุ้น สกุลเงิน Forex สินค้าโภคภัณฑ์ สกุลเงินดิจิทัล คริปโตเคอเรนซี ในตลาดการเงิน โดยมีเป้าหมายเพื่อทำกำไรจากส่วนต่างของราคา กำไรจากการซื้อถูกขายแพง ซึ่งต่างจากการลงทุนที่หวัง Capital Gain หรือเงินปันผลจากสินทรัพย์ที่ลงทุน เช่นหุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ ก็จบแล้วสำหรับวิดีโอวันนี้ หากเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ที่เกี่ยวกับความรู้และจิตวิทยาการเทรด อย่าลืมกดติดตามช่อง The Trader Mind จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในอนาคตจากเรา ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอให้เพื่อนๆ เทรดอย่างมีความสุขและเบาสบาย